สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว จูนเนอร์ DIY อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น จูนเนอร์ที่เป็นระบบอนาล็อกมือหมุนนะครับแต่ว่า ได้เพิ่มส่วนของ ระบบ ดิจิตอลแสดงผลนะครับ เวลาเลื่อนสถานี เราจะไม่มีเข็มนะครับก็คือเราจะดูตัวเลขเอานะครับ ก็คืออันนี้เป็นงาน DIY นะครับ ก็มันก็จะมี ส่วนปุ่มต่างๆก็ครบนะครับ ตัวนี้มี AM FM นะครับแล้วก็ จะมีปุ่ม power นะครับแล้วก็ mono stereo นะครับ muting ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ AM FM นะครับ ก็มีอ่า วี ยู meter signal tuning นะครับครบเลย ตัวนี้หมุนเป็นดิจิตอลนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องข้างในดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็ขอบอกว่ามันเป็นงาน DIY นะครับทีนี้ว่า อ่ามันก็คงคุณภาพก็คง จะสู้ ของยี่ห้อแพงๆไม่ได้นะครับ มาดูกันนะครับ ก็คือ ใช้ ภาค ภาครับนะครับแผงจูนเนอร์วิทยุนะครับ ก็ ตัวนี้คุณภาพดีมากนะครับรับชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ ก็เป็นรุ่น มือหมุนเห็นไหมครับก็คือ ก็จะมีตัว variable ก็คือตัวนี้นะครับ variable ตัวนี้ ตัวยาวๆงี้ก็คือรับดีนะครับ ยาวมากก็รับดีมากนะครับ อันนี้ก็ เดินสายนะครับก็ ซื้อแผงนี้มาใช่ไหมครับแล้วก็อย่างนี้เราก็มาเดินสาย เข้าไปข้างในแล้วก็ มาทำระบบสายพานนะครับ อันนี้ พันสายพานใหม่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนแสดงผลดิจิตอลนะครับ อันนี้นะครับแผงแผงตรงนี้นะครับแผงวงจรตรงนี้ นะครับ เอามาต่อเพื่อให้เวลาเราเลื่อนสถานีนะครับ มันก็จะเป็นตัวเลข กรณีที่ว่าอ่าอันนี้ไม่มีเข็มหน้าปัดนะครับเราก็ดูตัวเลขเอานะครับ ก็ความรู้สึกเหมือน อ่าทันสมัยหน่อยหนึ่งนะครับก็เหมือนว่าเป็น รุ่นใหม่หน่อยแต่ว่า คุณภาพเสียงอะไรพวกนี้ก็จะเป็น แนวโบราณนะครับอนาล็อก ความชัดความอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็ชัดแบบ โบราณเลยนะครับก็ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ อันนี้นะครับงาน DIY นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่คุณภาพเสียงหายห่วงนะครับตัวนี้ คือความชัดเจนนี่สู้แพงๆได้เลยนะครับสู้ จูเนอร์แพงๆได้สบายมากเลยครับ เดี๋ยวมา ลองฟังกันนะครับ
ทางสังคมโดยเฉพาะของภาครัฐภาคเอกชน วิสาหกิจเพื่อสังคม และก็ภาคประชาสังคมเข้ามามีบทบาทช่วยเหลือด้านอาชีพค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็ควรที่จะมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในเฉพาะกิจเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเรือนจำด้วย แล้วก็เรื่องของข้อเสนอแนะโดย นโยบายแบบรูปธรรม
Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
คุณสมโพธิถ้าถ้าถ้าไปโรงเรียนถ้าไปโรงเรียนแล้วเวลาเราพูดกับเพื่อนๆคุณสมโพธิพูดกับเพื่อนๆเธอกับฉันไหมคะ หรือว่า
ด้วยความที่แต่ก่อนสูบบุหรี่เหล้าหลายหลายครั้งมากแต่ก่อน
ท่านกุสุทยา แล้วก็
อุดหนุนติดมือ
ไปได้ดี
เป็นนาว
ฉันก็สวยไม่แพ้ใครแล้วนะ
<laughs> ขอบใจมากนะจ๊ะนกยูงที่พูดให้ฉันรู้จักเห็นความงามของตัวเองต่อไปนี้ฉันคงไม่
คือหลังกี่
และการน้อยหลายประเทศปล่อยให้คนติดเชื้อรับผิดชอบตัวเองและสังคม โดยการรักษาตัวเองนะ ก็กินยาสามัญประจำบ้านตามอาการกักตัวที่โรงที่บ้านอย่างน้อยห้าวันใส่หน้ากาก
ของศาสนา อีกศาสนาหนึ่ง
ศูนย์ หก สามสามเก้า ศูนย์
ทางด้านจิตใจ เป็นความหมายที่ดีมาก จะเรียกว่าเป็นโรงงานฝึกจิตใจก็ได้
มานะคะกับพี่แว่นใหญ่นี่คือคิดถึงเสมอค่ะมาคุณผู้ฟังกับ
เห็นชอบ ร่างกฎกระทรวง ก็เห็นชอบก็หมายความว่าร่างกฎกระทรวงเนี่ยได้ ได้เสนอเข้าไปพร้อมกับ ให้อนุมัติครม.อนุมัติแล้วมีผลเลยไหมเดี๋ยว เดี๋ยวรอเช็คความชัดเจนอีกสักทีนึงนะ
ที่สำคัญหนึ่งก็คือแพ็กเกจมาตรการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือว่าแพ็กเกจรถ อี วี
สวัสดีครับ วันนี้อยากจะบอกว่าโสมเป็นของเกาหลี
ซานโช
ซานโช
นะคะหกโมงเย็นก็จะมีอีกค่ะ
ถนนพิษณุโลกมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกยมราชตอนนี้ยังชะลอตัวมีท้ายแถวสะสมครับส่วนทางด้านของถนนศรีอยุธยาทั้งสองด้านมุ่งหน้าแยกศรีอยุธยายังเคลื่อน
ว่าเราะซาฮูท่านก็เงยขึ้นมองว่าจะไม่
อะไรเงี้ยนะครับ คือเรียกว่าไอ้แผนที่วางไว้สำหรับการท่องเที่ยวนั้น เสียหายหมด
พอเงยขึ้นท้องฟ้าแล้วท่านก็กล่าวว่า
หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับผมยโสธร บุรีรัมย์นะครับ
พุทธศาสนัง อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
และดนตรีน่าฟังที่นี่ที่เดียว
ยังไม่ยังไม่หมดนะคะ
เสียงลูกชาย
ทุนป้องกันสร้างโอกาสเติบโตไกลให้กับธุรกิจที่มีนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยทางไซเบอร์
ครับก็ฟังได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ tuner FM นะครับ DIY ก็คือสองระบบนะครับก็คืออ่าระบบหมุนนะครับจริงๆมันเป็นระบบมือหมุนนะครับตัวเลื่อนแต่ว่าเพิ่ม ตัวแสดงผลนะครับเป็นตัวเลข แทนที่จะเป็นเข็มเข็มวิ่งนะครับ แต่ระบบใช้งานจริงๆก็คือเป็นระบบมือหมุนนะครับใช้ variable แบบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการ DIY นะครับ วันนี้ครับช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ